สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่ในกองคุ้งเสน่หาค่ะ วันนี้เราก็มีภารกิจนะคะ ไปปาขี้ควายใส่สกลนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
อาชิง กิน
ไม่เอาไปดูได้แล้ว ไปเลยไปเลย
ฟังชื่อภารกิจแล้วแอบขนลุกเบาๆ ตามสาวชิงชิง คริษฐา กับลิเบีย ณัฐรินทร์จริง ๆ ค่ะ แต่อย่าเพิ่งกลัวไปมาดูเบื้องหลังและความจริงของฉากนี้ในละครคุ้งเสน่หา ที่กำลังเดินหน้าถ่ายทำกันอยู่ดีกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าจะสงสารหรือสะใจฝั่งเติ้ล ปิติพลกับเติร์ก ณัฐชนนดีนะคะเนี่ย จู่ๆก็ถูกปามูลควายใส่แบบไม่ยั้ง แต่ที่ต้องถูกจัดหนักแบบนี้เพราะไปทำอะไรบางอย่างให้นางเอกของเราไม่พอใจเข้านะสิ เบื้องหลังการถ่ายทำทั้งเลอะและทุลักทุเลพอสมควร และนี่ก็ไม่ใช่มูลควายของจริงนะจ๊ะ แต่เป็นโคลนที่ทีมงานทำออกมาให้คล้ายคลึงมากที่สุดนั่นเองจ้า
ผมว่าเขาไม่มีอะไรใจกับผมหรอกแต่เขาจะกับคนอื่นผมไม่รู้กับคนอื่นผมไม่รู้เอาคำนี้ดีกว่า กับคนอื่นผมไม่แน่ใจต้องถามเขาเอง
ไม่ได้ทำหนูทำตามบทหนูทำตามบท บทเท่านั้นเลย
พี่ไม่เคยทำอะไรให้ชิงต้องลำบากหรือเจ็บใจ
นัดเคลียร์เลยเหรอ นัดเคลียร์
เคลียร์เลยเหรอเคลียร์เลยเหรอ
เคลียร์เลยนะ
พี่ไม่เคยทำอะไร
เมื่อกี้แบบมันจะมีดอกนึงอะแบบ
นางเอกตั้งใจวะ
ตั้งใจ
ผมไม่รู้เขาไปโกรธใครมาหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมพูดไว้ก่อนผมไม่รู้ผมว่าเขาต้องโกรธใครมาผมไม่รู้ นี่เลยคนวางแผนการ
โอ้ย
ต้องเขาเลยต้องเขาเลยนะ
ไม่แต่คือคุณก็เสียมผมไงฮะ
มันทางผมอยู่แล้วทางเสียมคือทางผมอยู่แล้ว
แต่ก็คือเราไม่ได้จงใจจะแบบจะทำอะไรหรอกเราก็แค่แบบวางแผนไป แต่เผอิญว่าแบบ คือพอเขารู้แล้วเขาก็เลยแบบโกรธเราอะไรอย่างงี้
ไม่แต่พี่ทำจริงไง
พูดตรงๆเลยคือชอบหาเรื่องแค่นี้
เป็นงานของเรา
เหมือนเขาเอาตัวจริงมาเล่นเลย
สนุกครับฉากนี้สนุกแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็น prop ด้านหลังนี่เขาทำเอฟเฟกต์อะที่เหมือนมาก
ห้ามไม่อยู่เขานี่ดื้อเหลือเกิน เราก็พาให้กลับไงแต่ไม่กลับ บอกให้หยุดไหมหยุด
หนูดื้อนะพี่ไหวหรอ
ไหวปะ
พูดเลยนะ
ไม่ไหว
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 ไม่ไหววะ
เฮ้ยผู้ชายกองนี้เขาไม่น่ารักเลยนะคะ
ปากจัดมากเรื่องนี้นางเอกเราปากจัดมาก
ในเรื่องปะ
ครับ
อันนี้แยกไม่ออก เอาตัวจริงมาเล่น น่ารักน่ารัก
ก็ฝากละครคุ้งเสน่หาด้วยนะคะ รับรองว่าฉากนี้สนุกแล้วก็มันแน่นอน
เก็บภาพสนุกๆแบบนี้มาฝากกันอีกแน่นอน รอชมได้เลยนะคะ
พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.